สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ SANSARA Channel นะคะ คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง อาหารที่ควรกิน และไม่ควรกินสำหรับผู้ป่วยรูมาตอยด์โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์เป็นความผิดปกติเรื้อรัง ซึ่งระบบภูมิคุ้มกันรุกรานเนื้อเยื่อในร่างกายหลายแห่ง โดยเฉพาะส่วนข้อ ทำให้เกิดอาการอักเสบและทำให้ข้อเสื่อม ผู้ป่วยจะมีอาการเมื่อยล้า เบื่ออาหาร มีไข้ต่ำๆ ปวดกล้ามเนื้อและข้อ กล้ามเนื้อและข้อเกร็ง พบมากในช่วงเช้า ข้อเปลี่ยนเป็นสีแดง บวม ปวด นิ่ม โดยทั่วไปจะเกิดขึ้นทั้งสองข้างของร่างกายสมดุลกัน มักเกิดกับข้อเล็ก หากทิ้งไว้เรื้อรัง จะลุกลามมีผลทำลายอวัยวะอื่นๆ เช่น ปอด หัวใจ เม็ดเลือด ทำให้ต่อมน้ำตาฝ่อ ตาแห้งฝืด ซึ่งการรับประทานอาหารบางอย่าง ก็มีผลทำให้อาการของโรคกำเริบได้ ดังนั้น ผู้ที่ป่วยเป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ควรจะทราบว่าจะรับประทานอาหารอะไรได้บ้าง ที่ไม่มีผลทำให้อาการกำเริบ คลิปนี้ SANSARA Channel มีข้อมูลเกี่ยวกับอาหารที่ควรรับประทาน และอาหารที่ไม่ควรรับประทานสำหรับผู้ป่วยรูมาตอยด์มาฝากกันค่ะ อาหารที่ไม่มีผลกระตุ้นให้เกิดอาการปวดข้อ ที่มีบทความต่างประเทศแนะนำไว้ ได้แก่ 1. ข้าวกล้อง 2. ผลไม้ที่ผ่านความร้อนหรือทำแห้ง ได้แก่ เชอร์รี่ แครนเบอรี่ ลูกแพร ลูกพรุน ยกเว้นผลไม้ตระกูลส้ม กล้วย ลูกพีช หรือมะเขือเทศ 3. ผักสีเขียว เหลือง และส้ม ที่ผ่านความร้อน ได้แก่ หัวอาร์ติโชก หน่อไม้ฝรั่ง บรอกโคลี ผักกาดแก้ว ผักโขม ถั่วฝักยาว มันเทศ มันสำปะหลัง และเผือก เป็นต้น 4. น้ำ ได้แก่ น้ำธรรมดาหรือโซดา 5. เครื่องปรุงรส ได้แก่ เกลือปริมาณปานกลาง น้ำเชื่อมเมเปิ้ล และสารสกัดวานิลา อาหารที่มีผลกระตุ้นให้อาการกำเริบ ควรหลีกเลี่ยงได้แก่ 1. ผลิตภัณฑ์นมทุกชนิด ทั้งจากนมวัวและนมแพะ 2. เนื้อสัตว์ทุกชนิด 3. ข้าวโพด ข้าวสาลี ข้าวโอ๊ต ข้าวไรย์ และไข่ 4. ผลไม้ตระกูลส้ม มันฝรั่ง มะเขือเทศ ถั่ว และกาแฟ อาหารอื่นๆ ที่อาจจะรับประทานได้หรือควรจะหลีกเลี่ยง เพิ่มเติม อาหารบางชนิดที่อาจจะกระตุ้นให้อาการกำเริบได้ในบางคน แต่ไม่กระตุ้นอาการในคนกลุ่มใหญ่ เช่น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กล้วย ช็อกโกแลต มอลต์ หอมใหญ่ ผลิตภัณฑ์ถั่วเหลือง น้ำตาลอ้อย และเครื่องเทศบางชนิด ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ SANSARA Channel สรรหาสาระดีๆ มาแบ่งปันกันเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้จัดทำค่ะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดติดตามกันนะคะ